สวัสดีครับ วันนี้ปรินมาชวนพูดคุยกันสบายๆครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของแต่ละวันนะครับ ซึ่งปรินก็รู้สึกว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยการจะทำดีอะไรบางอย่าง การจะหยิบยื่นความช่วยเหลืออะไรบางอย่างให้กับคนสักคนหนึ่งเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยต้องเกิดความทุกข์ใจ เกิดความรู้สึกที่ไม่สบายใจเมื่อกำลังจะทำความดี เผอิญว่าตั้งแต่ต้นปีนะครับ ปินได้เจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ย แล้วก็ทำให้ปินรู้สึกว่า มันทำให้เราเนี่ยรู้สึก ทั้งเศร้าทั้งดีใจ ทั้งเสียใจ ทั้งตื้นตันใจ อะไรบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกขัดแย้งกันมากๆ เมื่อเราได้หยิบยื่นความช่วยเหลือของเราเนี่ยไปให้ใครสักคน ซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับคนที่กำลังประสบปัญหา แล้วก็ ต้องการความช่วยเหลือไม่มากก็น้อยครับ มันเป็นเหตุการณ์ที่ปินเนี่ยได้ขับรถนะครับกำลังเดินทางกลับมาจากการคุยธุระคุยงานครับ แล้วก็กำลังจะกลับไปที่ทำงานนั่นเอง ปินก็ได้สังเกตเห็นว่า บริเวณที่ถนนที่ปินกำลังจะขับรถผ่านเนี่ยซึ่งเป็นแนวเนินของสะพานที่เรากำลังจะขับรถผ่าน และเมื่อขับไปใกล้ขึ้นนะฮะ เอ่อเราได้เห็นว่าคนคนนั้นเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนวีลแชร์ขึ้นไปบนสะพาน แล้วก็กำลังพยายามหาทางที่จะลงจากสะพานนั้นๆในตอนแรกที่ปินขับรถผ่านเนี่ยในเสี้ยววินาทีตรงนั้นมันก็ทำให้ปินรู้สึกว่า เอ๊ะปินควรจะเข้าไปช่วยเหลือเขาดีหรือเปล่า หรือปินควรจะปล่อยผ่าน มันจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะ หรือว่า ถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยคนอื่นจะมองเรา ว่าไม่ดีหรือเปล่า หรือทำดีเอาหน้าหรือเปล่าเผอิญต้องบอกงี้ครับว่าวันนั้นที่ปินขับรถไปเนี่ยปินไปกับ เพื่อนร่วมงานด้วย ซึ่งทำให้ปินเนี่ยก็ ต้องตัดสินใจให้รวดเร็วจริงๆ แล้วก็พยายามอย่างมากในการที่จะประมวลผลในหัวว่าเอายังไงกันดีนะกับเหตุการณ์ตรงนี้ ฉันจะทำยังไงดี สุดท้ายเนี่ยปินก็ตัดสินใจที่จะ ขับเลยช่วงตีนสะพานสักนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะได้อยู่ในจุดจอดรถที่มันค่อนข้างที่จะปลอดภัยหน่อย แล้วก็รถคันอื่นเมื่อลงสะพานก็จะเห็นรถเราได้ชัดขึ้นปินก็เลยตัดสินใจที่จะจอดรถแล้วก็วิ่งลงไปเพื่อจะไปรับคนที่กำลังนั่งรถวีลแชร์คันนั้นลงมาจากสะพาน สภาพที่ปินเห็นเนี่ยปินก็ต้องบอกงี้ว่าคนที่นั่งรถวีลแชร์แน่นอนล่ะ คนปกติเขาไม่นั่งกัน แล้วคงไม่ใช้รถวีลแชร์เข็นออกมากลางแจ้งในเวลาเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้ที่ร้อนจัด มันเป็นภาพที่ปินรู้สึกว่า โห ชีวิตคนหนึ่งเนี่ยมันลำบากกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่า ชีวิตคนเราเนี่ยมัน มันจะต้องประสบอุบัติเหตุ แล้วตกอยู่ในที่นั่งลำบากแบบนี้กันทุกคนเลยหรือเปล่า ในระหว่างที่กำลังเข็นเขาลงมาจากสะพานเนี่ย เพราะว่าสะพานค่อนข้างมีความลาดชันครับ แล้วก็ถ้าตัวเขาเองเนี่ยจะ เข็นหรือนั่งวีลแชร์ลงมา ปินคิดว่ามันค่อนข้างอันตรายเลยล่ะ ในการที่จะต้องใช้กำลังค่อนข้างเยอะในการชะลอความเร็วจังหวะที่ลงจากสะพานนั้น ที่ปินเห็นเนี่ยเขา เป็นผู้พิการเอ่อเรียกว่าหลายส่วนเลยแล้วกัน ขาก็ดูไม่สมประกอบ แขนก็ดูไม่สมประกอบ วิธีการพูดสื่อสารของเขาเองก็ไม่ไม่ชัดถ้อยชัดคำ แต่รู้แหละว่าเขามีสติประมาณนึงเลย แล้วก็คุยกับเราสื่อสารกับเราได้ มันเป็นภาพที่นึกถึงทีไรนะครับ ก็ทำให้ปินเนี่ยรู้สึกว่าปิน เรียกว่าอะไรอะสตันอะมัน มันติด แงกอยู่กับความรู้สึกตรงนั้นจริงๆ แล้วปินก็รู้สึกว่า ดีจังเลยที่ปินได้ลงไปช่วยเขา โดยที่ปินไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่า มันจะ มันจะมองคนอื่นมันจะมองเรายังไง มันจะเป็นยังไงในสายตาคนอื่นปินไม่ได้แคร์เลยซ้ำ เขาพูดกับปินตลอดทางว่า ขอบคุณที่ช่วยหนู ขอบคุณที่ช่วยหนู หนูเหนื่อยมากเลย หนูร้อน หนูเข็น รถมานานแล้วเพื่อจะไปเอากับข้าว หนูเหนื่อยมากเลย ไม่มีคนดูแลหนูตอนนี้ หนูขอบคุณ เขาใช้คำว่าหนูนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็รู้แหละว่าเขาไม่ใช่เด็กแล้วอ่ะ น่าจะแก่กว่าปินด้วย แต่คงไม่มากนะ ปินก็เลยเข็นรถเข็นของเขาเนี่ยจนมาถึงหน้ารถของปิน เพราะปินก็เผื่อว่า เออ ถ้ามีคนขับรถมาเร็วอย่างน้อย ถ้าเขาเบรกไม่ทันก็ชนรถเราก่อนแล้วเนาะ ก็คงไม่โดนตัวเราอ่ะ ดีกว่าที่จะโดนเรากับรถเข็นคันนี้ ก็เลยถามเขาว่าแล้วกินอะไรหรือยัง แล้ว อยู่กับใคร แล้วใช้ชีวิตยังไง เขาก็บอกว่าเขาอยู่แถวนี้แหละ แล้วเขาก็อยู่กับน้า เขาก็บอกว่าหนูทำตัวหนูเอง หนูไม่โทษใคร ขับรถนะพี่ พี่ต้องใจเย็นๆ อย่าขับรถเร็ว เดี๋ยวจะเป็นเหมือนหนู หนูมันใจร้อน พอเกิดอุบัติเหตุก็เลยเป็นแบบนี้ ก็เลยถามเขาว่า แล้วไปยังไงต่อไปได้แล้วไหม แล้วกลับบ้านได้ไหม เขาบอกว่าหนูกลับได้แล้ว หนู พยายามจะลงจากสะพานแต่หนูไม่กล้า ก็เลยถามว่าแล้ว แล้วถัดจากนิ้วนี้ไปอ่ะจะอยู่ยังไง มีข้าวกินไหม จะทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าหนูอยากได้ข้าวสารสักถุง จะได้ไว้กินที่บ้าน จะได้ไม่ต้องออกมาไกล มีอะไรกินก็กิน จังหวะนั้นก็คือการเยียวยาหรือการช่วยเหลือคนมันรวดเร็วที่สุดมันคือการ มอบเงินสดอะเนาะ คือปินรู้แหละว่าบางทีมันอาจจะไม่ดี ในบางสถานการณ์ แต่ณตรงนั้นปิน ปินไม่รู้จะทำยังไง ปินไม่ไม่ได้มีหัว ไม่ได้คิดเลยอะว่าแบบ จะต้องติดต่อใคร หรือจะต้องโทรเรียกมูลนิธิ หรือต้องโทรหาใคร ปินนึกไม่ออกจริงๆตอนนั้นมันแบงค์มาก แล้วก็ คือเราก็ทำแบบที่ง่ายที่สุดและหยาบที่สุดก็คือการให้เงินสดไป ก็เลยให้เขาไป มันไม่ได้เป็นเงินที่มากมายสำหรับเราเนาะ แต่ว่าสำหรับเขามันอาจจะเป็นเงินที่ค่อนข้างมาก แล้วก็จำเป็น มากๆเลย ใจจริงมันก็อยากจะให้เยอะกว่านี้ แต่ก็คิดว่าเฮ้ยถ้าให้เยอะไปมากกว่านี้ คือเราเคยอ่านข่าวแล้วเราก็เคย เราเคยคุยกับคนแบบนี้มาก่อน ในสถานการณ์อื่น เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากมีเงินสดเยอะหรอกติดตัว เพราะว่าเขาเคย คือสังคมมันแย่ คือเขามีเงินสดเขาเป็นคนจรอยู่แล้วเขาโดนปล้นด้วยคนจรหรือคนไม่ดีอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำเราก็เลยเก็บเรื่องนั้นมาคิดในหัวไว้แล้วก็ประจวบเหมาะกับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นพอดีเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าให้เยอะไปอีกก็จะเป็นอันตรายต่อตัวเขาอีก ก็เลยให้คิดว่าแบบพอดีพอดี ที่เขาพอจะอยู่ไปได้ในช่วงนี้ณวันนั้นนะฮะ วันนี้บินก็เลยมาชวนคุยแล้วก็สะท้อนอะไรบางอย่างว่า สังคมของเราในวันนี้เนี่ยมัน มันใจร้ายอ่ะ คนมันใจร้อนคนมันใจร้าย มันมีแต่เรื่องที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยมองอีกคนนึงเป็นคนไม่ดีคนที่กำลังจะทำดีก็ไม่กล้าทำดี ปินก็เลยมาแชร์ให้ฟังว่า เรื่องแบบนี้ที่ปินเล่าออกไปเพื่อนๆคิดกันยังไง มีความคิดเห็นแบบไหน แล้ว คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ พอจะรับได้ไหม ถ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วเราจะช่วยเหลือคนแบบนี้ได้ยังไง เรื่องนี้ที่พูดออกมาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ปินเคยทำมาก่อนใน channel นี้เลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกของการทำงานของปีนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าวันนั้นน่ะปินพยายามกลับมาทำคลิปนี้แหละ แล้วปินก็พบว่าตัวเองไม่สามารถพูดได้เลย การอัดคลิปในวันนั้นหลังจากที่ปินเจอเหตุการณ์วันนั้นก็คือ มันทำให้ปินพูดไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่ามันร้องไห้ตลอดเวลามันเศร้าอ่ะ หลังจากที่เรากลับมา แล้วเราเข้ามาเจอ มาเรียบเรียงอะไรเงี้ยในหัวมันรู้สึกแบบ เฮ้ยเราจะทำยังไงได้เนาะกับ สังคมในวันนี้เรื่องแบบนี้ที่มันเกิดขึ้น ซึ่งมันสะท้อนความรู้สึกปินมาก เพราะก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ช่วงการแพร่ระบาดของโควิดจะเกิดขึ้นเนี่ย ปินเคยมีโอกาสที่ ที่เจอกับคนที่พิการทางร่างกาย คำนี้มันเวลาพูดแล้วมันรู้สึก ไม่ดีจังเลยเนาะเหมือนเรา ไปว่าเขาหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะ เชื่อไหมว่า เขานั่งรถเข็นนะครับเป็นรถเข็นที่ดีด้วยเป็นรถเข็นไฟฟ้า แต่ปินเดินผ่านไปเนี่ย ปินเห็นว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะแตะปุ่ม ลิฟต์อะฮะในการขึ้นลิฟต์ แตะหลายทีมากเลยสัก สองสาม ทีปินก็เลยเดินเข้าไปเพื่อจะกดลิฟต์ให้เขา ปินก็เลยบอกว่าพี่ครับจะไปไหนครับขึ้นหรือลง เขาก็บอกว่าอ๋อกำลังจะขึ้นครับ แล้วเขาก็พูดคำนึงออกมาว่า ขอบคุณที่เมตตาครับ เขาใช้คำพูดนี้กับปิน มันทำให้ปินต้องกลับไปมองเขา อีกครั้งหนึ่ง แบบตั้งใจ แล้วก็ประเมินได้ว่า พี่คนนี้ เขามีอาการพิการที่เป็นลักษณะเหมือนกับมือเนี่ยมัน มันค้างเกร็งนะฮะแล้วก็ เหมือนกับยืดข้อศอกข้อต่อไม่ได้ แล้วเขาก็บอกกับว่า เผอิญวันนี้ไม่ได้เอาไม้กดลิฟต์มา ประโยคสั้นๆแค่ สองสาม ประโยคประมาณเนี้ย ปินก็เลย บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมช่วย ก็เลยเข็นเขาเข้าลิฟต์ เขาก็ไม่จำเป็นให้เราเข็นก็ได้เพราะว่าเขาเป็นรถเข็นไฟฟ้า เขาก็ยินดีให้เราเข็น แล้วก็เลยถามว่าพี่จะไปชั้นไหนครับเขาก็เลยบอกว่าจะไปชั้นที่มีธนาคารครับเราก็กดลิฟต์ให้อะไรเรียบร้อย แล้วเขาก็บอกกับเราว่า ขอบคุณที่เมตตาผมนะครับ หรือว่ารอบที่สองพูดคำว่าขอบคุณที่กรุณาผมนะครับประมาณนี้ แต่มันเป็นคำที่ทางการมากๆปินจำได้ประมาณนี้ว่ามันทางการมากคือถ้าเป็นเราก็บอกขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบใจนะน้องอะไรเงี้ยแต่นี่เขาพูดเป็นคำทางการมากๆ มันทำให้ปินแบบจำเขามากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่า ชีวิตบางคนน่ะ เราเห็นเพื่อนเราบ่นเต็มฟีดเลยนะในโลกโซเชียลมีเดีย ชีวิตบางคนโอ้โหบ่น เต็มเลยโอ้โหเครียดเศร้าท้อแท้มันยากชีวิตทำไมไม่ง่ายเลยทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ ทำไมชีวิตฉันไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้ มีแต่คำว่าทำไมเกิดขึ้นเยอะมากเลย แต่สำหรับปินในวันนั้นอ่ะปินรู้สึกว่ามันเทียบไม่ได้กับ กับคนนี้เลยนะ คือเพื่อนๆคิดดูนะแค่เขาลืมเอาไม้กดลิฟต์มา เขาผู้ซึ่งเป็นผู้ใช้รถเข็นที่แบบทรงอานุภาพมากเพราะเป็นรถเข็นไฟฟ้าเคลื่อนด้วยรีโมทมือ เขากดลิฟต์ไม่ได้เลยเขาไปไหนเขาไปชั้นที่อยู่สูงต่ำกว่านี้ไม่ได้เลยชีวิตเขากลายเป็นเรื่องยากเลยเพียงแค่เขาลืมเอาไม้กดลิฟต์มา อันนี้เรายังไม่พูดถึงการที่เขาจะเดินทางยังไงขับรถยังไง เรื่องในวันนี้ปินก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องที่ อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยไม่อาจจะไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลย ไม่ได้เก่งขึ้นเลยในทางใดทางหนึ่งไม่ได้มีความรู้อะไรเพิ่มขึ้นเลยแต่ปินอยากให้คลิปเนี้ย มันสะท้อนอะไรบางอย่าง กับโลกใบนี้กับตัวเรากับสังคม ในโลกที่มันโหดร้ายใบนี้ในโลกที่มันไม่ค่อยสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วมันมีสิ่งที่สวยงามอยู่มันเริ่มจากตัวเราเลย เริ่มจากการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเป็นไปได้ไหมที่เราจะพูดสุภาพมากขึ้น channel ของปินจึงไม่ไม่ค่อยมีคำหยาบ เป็นไปได้ไหมที่เราจะไม่ใช้คำพูดเราไปทำร้ายจิตใจคนอื่น เป็นไปได้ไหมที่กำลังน้อยๆของเราจะสามารถเป็นกำลังที่ไปผลักดันให้คนอื่นเขาทำอะไรได้ดีขึ้นหรือช่วยเหลือเขา เป็นไปได้ไหมที่เราจะใจดีกันมากขึ้น กับสังคมนี้ ทำให้สังคมนี้มันน่าอยู่มากขึ้น อย่างน้อยที่สุดก็เป็นสังคมเล็กๆระหว่างเรากับเพื่อนพี่น้องเพื่อนฝูงของเรา หรือแม้แต่ครอบครัวเราเอง ปิ่นก็อยากให้ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ เป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่มันกำลังท้อกำลังเศร้ากำลังอยู่ในห้วงอารมณ์ที่มัน เบื่อหน่ายเศร้าจังท้อแท้มากเลย ให้รู้ว่ามันยังมีเพื่อน อีกหลายคนนะที่ลำบาก ที่กำลังเศร้า ไม่ต่างจากเราเลย แต่เราจะผ่านมันไปด้วยกัน มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆทุกวันนะครับสวัสดีครับ